คุณล่ะครับ
บราซิลครับบราซิลครับ
บราซิลใช่ไหม
อ่าบราซิลครับ
บราซิล
บราซิลครับ
คุณก็คิดว่าบราซิลเหมือนกัน
บราซิล ผม
ผมคิดว่าน่าจะเป็นอาร์เจนตินาครับบอลกระท่อนกระแท่นอย่างเงี้ยครับน่ากลัวอาจจะมาคว้าแชมป์ในบั้นปลาย
อ่าใช่ อ่า ผมก็คิดเหมือนน้องอาร์ตครับ
ครับ
เราโซนอเมริกาใต้เหมือนกันครับ
ได้ข่าวว่าสองคู่เลยนะครับสองคู่รวดเลยใช่ไหมฮะ
ฮะ สองคู่เลยเหรอ
คู่เดียวเอาคู่ชิงคู่เดียวไม่เหรอ
ชิงที่สามด้วยชิงที่สาม
สิ่งที่สามคุณก็ผิด
สามด้วยช่วงที่สามรุ่นก็ผิดนะครับ
คุณผิดทุกอย่างอ่ะคุณอยู่เข้าข้างกันทั้งคู่อ่ะ
ผมไม่น่าอยู่ข้างพี่เลย
โอ้โห
เนี่ยอยู่ข้างมึงเลย เห็นว่าเห็นว่าน้องเนี่ยอยู่คนเดียวก็เลยอยู่เป็นเพื่อน
เออ
แล้วแล้วโดนไป
แล้วแล้วดูแม่งมาพูดอย่างนี้ โอ้โห
เฮ้ยมันเริ่มแตกคอกันแล้วไหม
ครับก็มีการลงโทษใช่ไหม
ไปไป ลงโทษอะไรอีกอะ
เอามีการลงโทษดิ
เราโทษดิเราสัญญาไว้แล้ว
โอ้
เจ็บไหม
แต่แชร์ครบยังเนี่ย
หนึ่งสองสาม
โอ้ยังไข่สอง
ดูดิ
สี่ห้าห้าวันพักก่อนพักก่อนเดี๋ยวคุณซีนบ้างนะครับคุณซีนครับ
แล้วออกเลยปะเนี่ย
เดี๋ยวเอาไว้ก่อนแป๊บนึง
ยังอีก
คุณซีน
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้
มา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 
ลุกไปไม่ได้ลุกไปไม่
เหรอ
ได้ได้ได้
ได้ลุก
คุณตุ้ย
ได้
มายังนี่
คุณตุ้ยคุณเอาที่จมูกออกเลยที่ที่หัว
เลยเนี่ยพูดที่จมูกเนี่ยโอ้
ไม่เจ็บเหรอ
ไอ้แชร์
โอ้โหชีวิต
อ่าโอเค
นี่คือเราจะจัดรายการจนหมดเบรกฮะ